แนวข้อสอบ เภสัชปฏิบัติ ปี 65/1 ชุด 4 ปรับปรุง การทำความสะอาด ตะแกรง เตรียมสอบ เภสัชปฏิบัติ ปี 65/1 ชุด 4 การร่อนยา ปรับปรุง การร่อนยา ตะแกรงหรือแร่ง ที่ใช้ร่อนยา มี3ขนาด ขนาดเบอร์100ละเอียดมาก ขนาดเบอร์80ละเอียดปานกลาง ขนาดเบอร์60ละเอียดน้อย การดูแลรักษาเครื่องร่อนยา 1. ใช้ผ้า ชุบน้ำเช็ดทำความสะอาดเครื่องร่อนยา และใช้ผ้าแห้งเช็ดอีกครั้ง ให้เครื่องร่อนยาแห้งสนิท ในวงเล็บ อาจจะใช้พัดลมเป่าให้แห้ง 2. ปิดฝาเครื่องร่อนยา การเก็บรักษาตะแกรง หรือแร่ง 1. ใช้แปรงปัดทำความสะอาดผงยา ที่ติดอยู่ที่ตะแกรง และขอบตะแกรงร่อนยา 2. ใช้ผ้า ชุบ น้ำเช็ดที่ตะแกรงและขอบตะแกรงร่อนยา และใช้ผ้าแห้งเช็ดอีกครั้ง ให้ตะแกรงร่อนยาแห้ง ในวงเล็บ อาจจะใช้พัดลมเป่าให้แห้ง 3. ใช้ซ้อนสแตนเลสในวงเล็บหน้าตัดรูปสี่เหลี่ยม ขูดตะแกรงร่อนยาเบาๆเพื่อให้เสี้ยนยาที่ติดตะแกรง หลุดออก หรือ ใช้แหนบถอนเสี้ยนยาที่ติดตะแกรงร่อนยาออกให้หมด 4. เก็บตะแกรงร่อนยาไว้ในตู้ ข้อควรระวัง ห้ามนำตะแกรงร่อนยาล้างน้ำ เพราะทำให้ตะแกรงชำรุดและอายุการใช้งานสั้นลง ขอบคุณที่ติดตามรับชม ท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ช่วย กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ